เสร็จแล้ว หนึ่งลูกนะคะตำแตง อันนี้เป็นมะละกอนะคะมะละกอ ปอกเสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ มากินกันได้แล้ว เพื่อนๆบอกว่าเรียกอยู่เนี่ยแหละไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินสักทีใช่ไหม มาค่ะ หิวหิวหิว นี่นะคะมะละกอ มะละกอนะคะ เห็นไหมคะ มาค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ มะละกอชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กินได้ กินได้ กินได้เลยค่ะ หนึ่งลูกนะคะ ปอกแบบสวยงามมาก <laughs> มากินค่ะ นี่นะคะ ไข่เราก็จะกินแบบ นี่แบบนี้เลย ไม่ต้องหั่นนะคะ ไม่ต้องหั่น <laughs> นี่นะคะ กินแบบนี้เลยนะคะ เต็มเต็มคำอร่อยอร่อย ยัมมี่ยัมมี่เลยนะคะ แล้วก็กินน้ำ ตำแตงนะคะ ตามไปด้วยนะคะ อร่อย ชิ้นมันยาวไปหน่อย หักครึ่งแล้วกัน ง่ายไหม <laughs> ผ่าแบบนี้ก็ง่ายเลยนะ นี่ สนใจทำแบบนี้ได้เลยนะคะ <laughs> ทำแบบเก๋เลยแหละ <laughs> ดู น่ากินไหม ขอบคุณนะคะป้าควร ขอบคุณพี่ละวีนะคะ <laughs> ที่แวะมาอีกบ้านหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ I love you ดู นี่มะละกอ papaya papaya <laughs> ขอบคุณนะคะ thank you so much hello hello my friend ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตำแตงนะคะ ขอบคุณน้องดานะ วันนี้ไม่กินข้าว กินไข่แทน ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ วันนี้ไม่กินข้าวนะคะ กินไข่แทนนะคะ นี่นะคะ กินไข่4ใบเนี่ย <laughs> กินไข่กับกุ้งนะคะ กุ้ง ขออนุญาตใช้มือนะคะ <laughs> อร่อย วางหน่อยเลย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ <laughs> ความซุ่มซ่ามของเราเนาะ ผักนี่ก็กินดีมีประโยชน์นะ อร่อย อร่อย ยังมีเลย